วันนี้ได้ขึ้น BTS เป็นกระจกแบบไม่มีฟิล์มนะครับ กระจกใส น่าจะได้เห็น ภาพวิวของช้างเอราวัณชัดเจนครับวันนี้
ช้างเอราวัณ สถานีต่อไป เจ้า Next station เจ้า ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้า BTS ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ขอบคุณค่ะ
Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas,
ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะไต่ระดับ
B T S SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the system,
ขึ้น เนินสูงนะ เพื่อ ที่จะข้าม
as recommended by the Ministry of Public Health.
ทางด่วน พระราม สองเลย
Thank you for your cooperation.
อันนี้กระจกใสวันนี้จะเห็นช้างเอราวัณได้ชัดเจนนะ
สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ โดยประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with M R T Yellow Line. Doors will open.
นี้เดินทางมาลงที่สถานีสำโรงตอนนี้รถกำลังชะลอตัวเข้า BTS สำโรง ซึ่งสามารถต่อไป สายสีเหลืองได้นะครับ ทางออกสาม
สำโรง โดยประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
เอาแล้วลงที่ชานชาลาที่สอง แล้วเดี๋ยวจะเดินตรงไปนะครับก็จะเป็น ทางลง หนึ่งชั้นนะครับ ทางลงหนึ่งชั้นที่จะไป MRT สีเหลือง ตอนนี้เพื่อนๆเขาก็ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเดินตามไป ก็ตามป้ายนี้นะครับจะเห็นว่า สถานีนี้ต่อกับสีเหลืองได้นะครับ เราก็จะลงไป คือถ้าลงตรงนี้นะครับจะต้องยูเทิร์น ครับแล้วก็ออกไปทางออกนี้นะ แล้วนี้ก็คือทางที่จะไปทางออกที่สาม โอเคครับทางออกที่สาม ก็คือตามลูกศรนี้นะครับ เราก็จะ เดินไปตามสกายวอล์กนี้ไปแล้วก็ไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เพื่อนๆก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วพอมาถึงทางแยกตรงนี้นะครับก็คือต้องเลี้ยวซ้าย เข้าสกายวอล์กอันนี้นะครับแล้วก็เดินตรงไปนะครับก็จะเป็นสถานี MRT สีเหลือง ตอนนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงไป ตรงไปแล้วก็ไปผ่านช่อง อันนี้ก่อนจะเข้าไปก็ดู เรื่องของเวลา ให้บริการสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สำโรง นั้นตารางข้างบนเนี่ย เราก็สนใจที่สำโรง ก็คือ ก็จะเห็นว่าสำโรงเริ่มที่ตีห้าครึ่งนะครับ แล้วก็หมดที่เที่ยงคืน ทีนี้เรื่องความถี่นะครับเรื่องความถี่ ของการให้บริการนะครับ ช่วงหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย สิบนาที ทุกๆสิบนาทีนะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเนี่ย ทุกๆห้านาที เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น ทุกๆสิบนาที ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มทุกๆห้านาที สองทุ่มถึงเที่ยงคืนก็ทุกๆสิบนาทีครับ ส่วนวันนักขัตฤกษ์ก็เป็น สิบนาทีทั้งหมดนะครับความถี่ ในการให้บริการอันนี้ก็จะได้เข้าใจ เรื่องเกี่ยวกับเวลารถเข้ารถออก ครับรถจะมาเมื่อไหร่ เริ่มให้บริการเมื่อไหร่ ทีนี้มาดูเรื่องอัตราค่าโดยสารนะครับนี่ที่สถานีสำโรงนะครับ ก็ไล่ลงมานะครับตั้งแต่ลาดพร้าว ลาดพร้าวจนถึงสำโรง นี่นะครับ นี่คือสถานีสำโรงนะ วาย ยี่สิบสาม เริ่มที่สิบห้าบาท แล้วก็นับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้านี่คือที่สวนหลวงรเก้านะ ก็จะเป็นสี่สิบห้าบาทเริ่มต้นสี่สิบห้าบาทที่สวนหลวงรเก้าถ้าขึ้นที่สำโรงนะ เริ่มต้นสี่สิบห้าบาทที่สวนหลวงรเก้าแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นสี่สิบห้าบาททั้งหมด นะครับ ต่ออีกนิดนึงครับก็คือสองช่องนี้ก็จะเป็นบุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษา อีกช่องหนึ่งจะเป็นผู้สูงอายุจะเห็นว่าราคานี้จะลดลงมานะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็คือจะจ่ายโดยประมาณนะครับครึ่งราคา ของราคาที่จะไปนะครับ ทีนี้เรื่องเส้นทางรถไฟนะครับ สายสีเหลืองนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มจากสำโรง สำโรง นะตรงนี้นี่ก็คือเหลืองเชื่อมต่อกับเขียวอยู่นะครับคือ BTS นะครับแล้วก็สำโรงก็จะไป จะไปมีการ สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางได้อีกก็คือที่สถานีหัวหมากนะครับ สถานีหัวหมาก นะครับก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ไปรถไฟสายตะวันออกได้นะครับ ถ้าไปอีกทีหนึ่งก็คือแยกลำสาลี ที่ไปต่อสายสีชมพูได้นะครับอันนี้ซึ่งกำลังทดลองใช้อยู่นะครับ เข้าไปอีกสถานีหนึ่งก็คือบางกะปิ ก็จะไปต่อเรือได้นะครับต่อเรือได้ ต่อเรือเข้ากรุงเทพได้นะครับบางกะปิ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไปอีกทีหนึ่งก็คือไปเป็นลาดพร้าว เป็นลาดพร้าวนี่ก็คือไปต่อสายสีน้ำเงินได้นะครับ ต่อสายสีน้ำเงินได้ ครับอันนี้ก็คือ จะได้เข้าใจถึง จุดเชื่อมต่อนะครับ ของ MRT สีเหลือง โอเคตอนนี้ก็มาเข้าสถานี เข้าสถานี แล้วก็ ตู้ซื้อบัตรนะครับ จะมาที่ตู้ซื้อบัตร มีสามขั้นตอนนะครับ เลือกสถานีปลายทาง หยอดเหรียญสอดธนบัตรแล้วก็รับบัตรโดยสารนะครับมีสามขั้นตอนเพราะนั้น นี้ก็เลือกภาษานะครับ ไทยอังกฤษ ครับเลือกภาษาไทย ตอนนี้ถ้าจะไป บางกะปินะครับ ก็แตะที่บางกะปิขึ้นมาปุ๊บแตะอีกทีนึงที่บางกะปิ ก็จะเห็นว่าบางกะปิเนี่ย จ่ายสี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งใบสี่สิบห้าบาท สองใบเก้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่าย ที่สีเขียวนี้ครับธนบัตรต้องสอดตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ไปนะครับ ด้วยในเหตุกรณีใดๆก็ตาม เรายกเลิก ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่มาดูสถานการณ์เป็นวันที่สองนะครับก็คือวันนี้คือวันที่ ห้าที่หก นะครับวันที่หก กรกฎาคมนะครับเป็นวันที่สอง หลังจากที่เปิดใช้มาแล้วก็คือเปิดเก็บค่าโดยสารมาแล้วตั้งแต่วันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกก็คือวันนี้วันที่สี่แต่ผมมา ดู สถานการณ์เป็นวันที่สองนะครับก็ในช่วงเวลาช่วงนี้นะครับ สี่โมงห้าสิบห้านะครับสิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็ คนก็ไม่หนาแน่นนะครับคนไม่หนาแน่น ครับก็เท่ากับว่ามาดูสถานการณ์ก็คือคนใช้ไม่มากนะครับไม่มาก เราจะปิดคลิปไว้เท่านี้ครับเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ